เล่าข่าวไฟไหม้รถเนี่ยเราก็จะเคยเห็นรถยนต์ถูกไหม
ครับ อะฮะ
รถบรรทุกเรายังเคยเห็นอันเนี้ยไหม้สองแถวที่มีผู้โดยสารอยู่บนรถด้วยนะ
ครับ
หือ
หุยพอมันไหม้จากที่เบาะแล้วมันลามขึ้นมาหลังคาขนาดคนขับยังกระโดดหนีแล้วผู้โดยสารจะรออะไรอยู่คะโดดสิพี่เบิร์ดเห็นยัง
ครับ
ลูกศรเหลืองที่ชี้อยู่ว่าคนขับอ่ะ
คือ
คนขับวิ่งตามรถแล้วนะเพราะตอนนั้นคนขับโดดลงมาแล้วแล้วผู้โดยสารที่เหลือโดดมานี่นี่ดูจังหวะนี้อีกทีนึง
นี่
ฮะ
คือคนขับเขาเปิดประตูออกมาแล้ว เขาพยายามประคองรถ
เออ
แต่ตามรถไม่ทันน่ะ
นู่น แล้วนู่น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 เห็นไหม
ครับ
โอ
เนี่ยพอผู้โดย้สารเห็นแล้วก็โดดโดดโดดแล้วมีล้มนี่ล้ม
เออว่ะ
คุณ
โอ้โห
คนที่ล้มและแน่นิ่งลงไปคือคุณป้า
เจ็บป่ะ
เพราะว่าบนรถมีคุณป้า สอง คน แต่รถมันไหลไปต่อนะ มันไม่
โอ้โ
นี่ไง
หยุดนะฮะ
ฮ
คนขับเลยวิ่งตามนี่ไง
เออ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วตอนแรกว่า
เออ
แล้วผู้โดยสารจะโดดทำไม อ๋อ คนขับโดดลงไปก่อน
แล้วจะเหลือใครอยู่ล่ะ
ใช่
เออ
เฮ้ยตอนนั้นน่ะ
กัปตันลงแล้ว แล้วผู้โดยสารก็โดด่ตามอะ
ใช ผู้โดยสารที่โดดลงมาเนี่ยมีห้าคนนะคะซึ่งคนที่ล้มอ่ะเมื่อกี้พี่บุ๊คบอกคุณป้านะคนอื่นๆพลเมืองดีก็ต้องช่วยพยุงอ่ะเอามาเข้าข้างทางก่อนกลัวว่าเดี๋ยวรถที่ตามมาข้างหลังอ่ะจะทับจะชนทีนี้สองแถวคันนี้เนี่ยมาไปต่อควันก็พุ่งขึ้นมาเต็มรถเลยโชเฟอร์พยายามตามจะไปหยุดรถค่ะทีนี้สองแถวเนี่ยไปจอดตรงข้างทางพอไม่มีคนขับแล้วไงเหตุการณ์นี้อยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกขาออกค่ะในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรี
ครับ
เออ
ตำรวจสภ.บางบัวทองต้องเรียกตัวคนขับคือในอ้วนไกรสอนอายุห้าสิบสี่ปีแล้วก็หัวหน้าวินรถสองแถวอะสอบปากคำหน่อย
ครับ
ทีนี้ตัวคนขับเนี่ย
นี่ ๆ ๆ
เขาโดนไฟลวกดูดิที่แขนนะพี่บุ๊ก
แล้วเมื่อกี้เห็นหัวเขาไหม?
อ๋อหัวก็โดนที่ผมอะ
เออ
ผมเขาไหม้เลยอะ เออ
ทำไมอะ สูบบุหรี่แล้ว แล้วบุหรี่ตกเหรอ หรือยังไง?
ประกายไฟอ่ะมันเกิดมาก่อนพี่เบิร์ตอยู่ตรงเบาะข้างๆคนขับ
ครับ
อ้าว
แล้วไฟมันลามเร็วมาไหม้ที่แขนพี่เขามาไหม้ที่ผมพี่เขาแล้วก็ลามไปหลังคารถจังหวะนั้นแหละคนขับเลยเปิดประตูนี่นี่ดูสภาพในรถเมื่อกี้นะคะทีเนี้ยตอนที่เขาเปิดประตูลงจากรถอ่ะแล้วรถมันไหลอยู่ใช่ไหมตัวเขาน่ะไปโบกคันข้างหลังโบกรถคันข้างหลังว่าเอ้ยเนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีคนขับอยู่แล้วนะให้คันข้างหลังจอดเพราะว่ากลัวคันข้างหลังเดี๋ยวขับตามไปแล้วไปชนไงเขาก็พยายามวิ่งไปที่รถสองแถวของเขาแต่ว่าผู้โดยสารน่ะกระโดดลงมาที่เห็นล้มลุกคลุกคลานนั่นน่ะจากห้าคนเจ็บสามคนนะคะแล้วสาเหตุอ่ะมันมาจากอะไรคุณผู้ชมอันนี้เตือนภัยมากๆเลยนะลองฟังเขาดูก่อนค่ะนี่กระป๋องสเปรย์เอาฟังคนขับค่ะ
ออกจากซอยมาแล้วสักพักมันก็ประกายไฟมันออกปุ๊บ มาปุ๊บคนนี้มันก็ ไหม้โดนแขนแล้วก็ลามขึ้นมาข้างบนหัว แล้วก็ไหม้หลังคา แล้วก็เปิดประตูรถออก
มันเกิดไฟไฟลุกขึ้นมาได้ไง
มันเขย่าอย่างนี้ผมว่าวางไว้ข้างหลังมันก็ปุ๊บ
อะอะไรฮะสเปรย์ใช่ไหมกระป๋องสเปรย์
สเปรย์ครับสเปรย์ฉีดแอร์ให้มีกลิ่นหอมเนี่ยครับ
อ๋อสเปรย์น้ำหอมแล้วเอาไว้ตรงไหน
ครับผม ด้วยหลังรถครับ
ไว้หลังรถ
ครับผม
หลังเบาะ
หลังเบาะครับเราขับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็น่าจะไปเขย่าไปสะเก็ดโดนอะไรสักอย่างแล้วมันถึงแบบพุ่งออกมาเลยครับ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมกระป๋องสีชมพูสีชมพูเมื่อกี้
ครับ
อ้อ
มันคือสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศแหละคุณผู้ชม
ครับครับ
แต่สาเหตุเนี่ยต้องตรวจสอบเอาให้ชัดนะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเหน็บไว้ตรงข้างหลังของเบาะ
พี่บุ๊ค
ถ้า ถ้าดูภาพอีกอันนะ
เออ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 
ข้างหลังเบาะเขาเนี่ย มันจะมีของอะไรเหน็บเต็มไปหมดเลย
เยอะ
อ๋อ เหรอ
เออ
รกไปหมดเลย
ใช่
แล้วไม่เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม แล้วไม่รู้เจ้าสเปรย์เนี่ยมันเหน็บไว้ตรงไหน แล้วมันไปเสียดสีอะไร หรือเสียดสีกับตัวรถอะไรเงี้ยนะฮะ
ไม่รู้ว่าอีกจังหวะเสียดสีมันทำให้แบบมันฟึบมันกดมา
เออ เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เออ มันอาจจะไปโดน
สเปรย์พุ่งออกมา
เออพี่เขา
มุมคมของอะไรสักอย่างอะเออ
เออ
เป็นไปได้
คือตัวพี่เขาก็แค่สันนิษฐานเหมือนกัน
เนี่ย
ครับๆ
ค่ะ
เออ
อืม
โอ้เดี๋ยวต้องดูเลยนะคุณผู้ชมแต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวคนขับเองอ่ะก็โดนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเพราะมีคนเจ็บสามคนใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ส่วนผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะบริษัทรถสองแถวเนี่ยก็เดี๋ยวจะรับผิดชอบค่ารักษาจนกว่าจะหายต่อไปนะคะ
เนี่ยคุณป้าแม่คงแม่ค้าแถวเนี้ยเขาเล่าให้ฟัง โอ้โฮ เขาระทึกมากเลย เห็นผู้โดยสารกระโดดลงมาตุ๊บ
ใช่
ๆ ๆ ๆ แบบเนี้ยคุณ
ครับ
เออ น่ากลัวนะฮะ